ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto แหล่งรวมข้อมูลที่ครบถ้วนและน่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับรถยนต์ อากาศยานและเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยในช่องนี้เรานำเสนอรีวิวเชิงลึกข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญและรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องจักรที่ล้ำหน้าที่สุด ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์แห่งอนาคต หรือเครื่องบินรบรุ่นล่าสุด และในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอากาศยานที่ล้ำหน้าที่สุดของโลก นั่นคือ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินรบแบบล่องหนที่ถือเป็นสุดยอดผลงานแห่งวิศวกรรมและเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ เอฟ สามสิบห้า ไลท์นิ่ง ไอ ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาขึ้นจากบริษัท Lockheed Martin ซึ่งเป็นเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในรูปแบบต่อสู้อากาศกับอากาศ และโจมตีภาคพื้นดินโดดเด่นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบรวมศูนย์ และโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ รุ่นใหม่นี้ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบ เอ ไอ ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพการตัดสินใจ ระบบหลบหลีกเรดาร์ที่ดีขึ้น และความสามารถในการเอาชีวิตรอดในสนามรบที่สูงกว่าเดิม อีกหนึ่งจุดเด่นคือสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น และสามารถสร้างแรงขับเคลื่อนที่สูงขึ้น พร้อมสำหรับการขึ้นบินอย่างรวดเร็วและบินได้ไกลขึ้น เอฟ สามสิบห้า ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งให้กำลังที่ยอดเยี่ยมทั้งด้านความเร็วและความคล่องตัว ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณแมค หนึ่งจุดหก และพิสัยการบินต่อสู้ที่มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีระบบจัดการความร้อนที่ทันสมัยขึ้น ช่วยให้เครื่องบินทำงานได้เย็นลงในระหว่างปฏิบัติภารกิจที่หนักหน่วง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาความล่องหนและลดการตรวจจับจากเรดาร์ อาวุธของ เอฟ สามสิบห้า จะถูกเก็บไว้ภายในลำตัวเพื่อไม่ให้สูญเสียคุณสมบัติในการพรางตัว และสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วเมื่อจำเป็น อาวุธที่รองรับรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ระเบิดนำวิถีและอุปกรณ์สงครามอิเล็กทรอนิกส์ จุดเด่นอีกอย่างของรุ่น สองพันยี่สิบห้า คือระบบควบคุมภายในห้องนักบินที่ทันสมัยมากขึ้น โดยนักบินจะได้รับการสนับสนุนจากระบบ เอ ไอ ที่ช่วยลดภาระงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการรับรู้สถานการณ์ หมวกนักบินแบบพิเศษช่วยให้สามารถมองเห็นภาพรอบตัวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเสมือนมองทะลุตัวเครื่องบินได้ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงซอฟต์แวร์ของระบบภารกิจ ซึ่งช่วยให้สามารถประมวลผลข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น และเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอฟ สามสิบห้า ยังมีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูง โดยมีให้เลือก สาม รุ่นได้แก่ เอฟ สามสิบห้า เอ สำหรับกองทัพอากาศที่ต้องการการขึ้นลงแบบปกติ เอฟ สามสิบห้า บี สำหรับการขึ้นลงระยะสั้นและแนวตั้ง เหมาะสำหรับภารกิจทางทะเลและ เอฟ สามสิบห้า ซี สำหรับการปฏิบัติงานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน รุ่นทั้ง สาม ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้น ลดความต้องการบำรุงรักษาและเพิ่มอายุการใช้งาน ไม่เพียงแต่ เอฟ สามสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นเครื่องบินที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบให้รองรับอนาคต ด้วยโครงสร้างแบบเปิดที่สามารถอัปเกรดระบบต่างๆได้ โดยไม่ต้องออกแบบใหม่ทั้งหมด ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่เป็นศูนย์บัญชาการอัจฉริยะกลางสนามรบ ที่สามารถพัฒนาให้ล้ำหน้ายิ่งขึ้นตามเทคโนโลยีในอนาคต หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามเนื้อหาเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีทางทหารสุดล้ำ อย่าลืมกดติดตาม WKP Auto ช่องของเราจะนำเสนอข้อมูลล่าสุด การวิเคราะห์เชิงลึกและรีวิวจากทั่วโลกของเครื่องจักรทรงพลังต่างๆ การสนับสนุนของคุณจะช่วยให้เราสามารถสร้างคอนเทนต์คุณภาพสูงแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันในคลิปต่อไป